VARshot.com เส้นทางแห่งความฝันของหงส์แดงที่รอมานานกว่า 30 ปี อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการแข่งขันของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่มีการแข่งขันใดๆในช่วงนี้ ซึ่งยังไม่มีข้อยุติออกมาเลยว่าจะยังคงแข่งต่อไปจนครบ 38 นัด หรือจะยุติการแข่งไว้เพียง 29 นัดเท่านั้น แต่ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร แฟนบอลทั้งหลายก็คงทราบกันดีอยู่แล้วภายในใจ ว่าแชมป์ของฤดูกาล 2019-2020 นี้คือทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลขวัญใจแฟนบอลชาวไทยที่น่าจะเข้าวินในการชูถ้วยลีกสูงสุดของอังกฤษค่อนข้างแน่นอน นั่นหมายถึงการประกาศศักดาคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี จนที่สุดความฝันที่แฟนของเดอะคอปหวังไว้ จะได้เห็นทีมชูถ้วยพรีเมียร์ลีกได้เต็มตา มันก็ใกล้จะเป็นจริงในอีกไม่ช้า กว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ต้องโดนล้ออย่างหนักจากแฟนบอลจากทีมอื่นไม่ว่าจะเป็นคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนซิตี้ เชลซี รวมถึงแม้กระทั่งเอเวอร์ตัน ทีมร่วมแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์ที่ต่างพากันหัวเราะเยาะเวลาทีมลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อทีมอ่อนด้อยกว่ามาก ทีมหงส์แดงผิดหวัง ชอบช้ำ แต่ประทานโทษ ในฤดูกาลล่าสุดคงจะไม่มีอะไรพลิกล็อกได้อีกแล้ว ในเมื่อคะแนนห่างจากแชมป์เก่าแมนซิตี้ถึง 25 แต้ม น่าจะเป็นการยากถึงยากที่สุด ฝีมือของกุนซืออย่างเจอร์เก้นค็อปที่เข้ามาปลุกวิญญาณนักสู้ในตัวนักเตะลิเวอร์พูลเราก็ปฏิเสธไม่ได้ถึงขุมกำลังปัจจุบัน ที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลสัมผัสกับถ้วยแชมป์อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อนอย่างยิ่งใหญ่ และถ้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพในปีนี้ หลังห่างเหินไปนานถึง 13 ปี จะมีก็แค่แชมป์ FA คัพในปี 2006 ที่สตีเวนเจอราร์ดได้ถือถ้วยแชมป์กับหงส์แดงเป็นครั้งสุดท้ายก่อนภายหลังจากนั้นก็ไม่เข้าใกล้กับคำว่าแชมป์อีกเลย จนแฟนบอลของเดอะคอปทำใจชินกับการที่ตู้โชว์คงจะหยากไย่เกาะเต็มแล้ว ซึ่งขุมกำลังที่ว่านั่นก็คือขุมกำลังที่สมบูรณ์พร้อมที่สุดของทีมเรดแมชชีนประกอบไปด้วย 3 ทหารเสืออย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ โรเบโต เฟอร์มิโนที่ยิงรวมกันถึง 38 ประตูในฤดูกาลนี้ ที่ถ้าไม่เจ็บไม่ตายคล็อปไม่มีทางนั่งทำหน้าเซ็งที่ข้างสนามเป็นอันขาด รวมทั้งแดนกลางที่ทำหน้าที่รับและรุกได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นจอร์จิโอไวนาดุม จอร์แดนแฮนเดอร์สัน และฟาบินโยที่คอยคุมเกมแดนกลางได้อย่างสมดุล ยังไม่นับ 4 แผงหลังที่เหนียวยิ่งกว่ากาวตาช้าง ยากที่จะมีใครผ่านไปได้ นำมาโดยเวอร์จิล ฟานไดฟ์ เดยัน ลอฟเลน และฟูล2แบ็คขวาอย่างแอนดรูโรเบอร์สัน รวมทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ที่เกิดอย่างปังในยุคของเดอะคล็อปหลังกุนซือเฮฟวีเวทรายนี้ดึงตัวจากเยาวชนจนกลายเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่เก่งที่สุดในโลกไปแล้ว ที่ทำตัวเหมือนเป็นเพลย์เมเกอร์คอยขึ้นเกมทั้งขึ้นทั้งลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายจะขาดไม่ได้เลยที่เข้ามาประกอบชิ้นส่วนสำคัญอีกหนึ่งชิ้นให้หงส์แดงแข็งแกร่งขึ้นเสียประตูยากเข้าไปอีกนั่นก็คืออลิสันเบเกอร์นายทวารหน้าหมีชาวบราซิลที่ทีมลิเวอร์พูลทุ่มหนักเพื่อเอามาแทนที่ลอริสคาริอุสนายทวารชาวเยอรมันที่มีดีแค่หล่อหลังทำพลาดเข้าประตูจนหงส์แดงแพ้ให้เรอัลมาดริดในนัดชิงถ้วยใบใหญ่ของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2017 ซึ่งการเข้ามาของผู้รักษาประตูคราวงามรายนี้ทำให้ลิเวอร์พูลเก็บชัยในฤดูกาลนี้ได้ถึง 21 นัดเสมอและแพ้อย่างละ 1 นัดเพียงเท่านั้น ทางม้านั่งสำรองยังมีทีเด็ดที่ขาดเปลี่ยนเกมได้อย่างแชร์ดานชากิรีหรือจะเป็นเทพเจ้าดิวอกโอริกี้ที่มีพลังวิเศษมักลงมาเสกชัยให้กับทีมหงส์แดงได้บ่อยๆทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นเผยให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมของทีมลิเวอร์พูลที่ได้การสืบทอดวิญญาณนักสู้จากเจอร์เก้นคล็อปที่เปลี่ยนจากทีมแพ้ใครก็ได้กลายมาเป็นทีมที่ใครก็ไม่อยากมาต่อกรเลยทีเดียว จะปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายๆองค์ประกอบนี้นำมาซึ่งความสำเร็จค่อยๆไหลเข้ามาอย่างถิ่นแอนฟิลด์ การกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งของทีมลิเวอร์พูลที่แฟนบอลทวินหาตราบใดที่ขุมกำลังชุดนี้ยังอยู่เชื่อได้เลยว่าแฟนบอลทีมหงส์แดงจะได้เห็นเฮนเดอร์สันชูถ้วยจนเมื่อยมืออย่างแน่นอนด้วยฟอร์มนักเตะที่ขึ้นหิ้งทุกตัวรวมทั้งกึ๋นระดับอัจฉริยะของเจอร์เก้นคล็อปยังจะสามารถเสกความสำเร็จมาให้แฟนบอลเดอะคอปได้ชื่นใจไปอีกนานนับจากนี้ต่อไป หากชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อๆไปแล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลในตอนหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ